ZTV.
ยนตรกรรมดีๆจากน้องเอิร์ธปริศมารออยู่แล้ว วันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่ในงานเปิดตัวของเจ้า HAVAL H6 รุ่น Plug-in Hybrid นะครับถามว่าคันนี้นะครับแตกต่างจากรุ่น Hybrid ยังไงนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถคันแรกครับที่ Great Wall Motor นำเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งเป็นรถแบบ Plug-in Hybrid ครับ Plug-in Hybrid เนี่ยข้อดีของมันในอย่างแรกเลยนะครับก็คือการที่เราสามารถชาร์จได้โดยไม่ต้องพึ่งความร้อนจากเบรกหรือว่าเครื่องยนต์อย่างเดียวในการชาร์จแบตเตอรี่ตัวในรถครับ แล้วก็เวลาวิ่งไปทำงานอะไรอย่างนี้ครับในเมืองเนี่ยคันนี้ก็สามารถวิ่งไปถึงที่ทำงานก็ชาร์จแบตได้ หรือว่ากลับมาถึงบ้านก็สามารถชาร์จแบตได้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้า HAVAL H6 คันนี้นะครับแตกต่างจากรุ่นไฮบริดรุ่นอื่นยังไงครับไปดูกันเลยครับ ใต้ฝากระโปรงครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้าครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 230 นิวตันเมตรครับโดยที่เครื่องนี้สามารถทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถทำ System Output ได้อยู่ที่ 326 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 530 นิวตันเมตรครับซึ่งสามารถทำให้คันนี้วิ่ง0ถึง100 ได้ภายในประมาณเวลา 6.9 วินะครับซึ่งถือว่าเร็วนะครับในรถที่มีน้ำหนักเยอะแบบนี้ครับ แบตเตอรี่ของเจ้าคันนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่ระบบลิเธียมเทียนีนะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ระบบเดียวกันนะครับกับเจ้า Ora Good Cat ตัว 500 Ultra นะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่คุณภาพสูงสุด ด้านหน้าของรถคันนี้นะครับได้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่หมดเลย ตั้งแต่ซ้ายไปยันขวาสุดเลยนะครับเป็นดีไซน์ใหม่ที่ Great Wall Motor เขาเรียกว่า Star Matrix นะครับซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่มีความนูนออกมาครับด้านหน้านี่เป็นแบบว่าดีไซน์ Diamond Shape รอบไปหมดเลยนะครับทำให้รถมีความทันสมัยนะครับดูล้ำหน้ามากขึ้นนะครับอันนี้เป็น door ใหม่นะครับตัวก่อนไม่มีเวลาเปิดขึ้นมาครับจะเป็นช่องชาร์จนะครับช่องชาร์จตัวนี้เอาไว้ชาร์จระบบ Plug-in Hybrid ของเจ้าคันนี้นั่นเองครับเปิดออกมานะครับ AC กับ DC ครับซึ่งคันนี้นะครับมีระบบการชาร์จ CCS Type 2 ครับซึ่งสามารถชาร์จได้เร็วที่สุดเนี่ยคันนี้อยู่ที่ 0-80% อยู่ประมาณ 35 นาทีครับ มาดูต่อกันที่ด้านท้ายของ HAVAL H6 คันนี้นะครับรวมๆเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะครับก็ดีไซน์ยังคงเดิมนะครับไฟ light bar สวยงามพร้อมกับโลโก้ HAVAL ใหญ่ๆครับคันนี้เนี่ยเขาได้เพิ่มมาเป็นระบบ Hands Free Opening นะครับก็แค่เตะเปิดออก ขึ้นมาภายใน HAVAL H6 คันนี้นะครับก็จะไม่รู้สึกแตกต่างจาก HAVAL ตัวปกติมากมายนะครับจอขนาดใหญ่ 2 ตัวนะครับด้านหน้าคนขับแล้วก็ฝั่งตรงกลางของคนขับครับพร้อมกับการตกแต่งสีดำตัดกับสีขาวนะครับสวยงามมากพร้อมกับเส้นพวก rose gold นะครับยังมีอยู่เหมือนเดิมเหมือนใน HAVAL H6 ตัวปกติเลยครับสิ่งหลักที่เปลี่ยนนะครับใน HAVAL H6 คันนี้นะครับภายในนะครับก็คือโหมดขับขี่ครับคันนี้มีโหมดพลังงานให้เลือก2โหมดครับเป็นไฮบริดกับโหมดพลังงานไฟฟ้า 100% นั่นเองครับไฮบริดก็ รถก็จะคิดเองว่าจะใช้เครื่องยนต์นะครับหรือจะใช้ไฮบริดแล้วก็โหมดพลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็นโหมด EV 100% นะครับก็สามารถกดเลือกได้เราก็สามารถบังคับเนี่ยให้รถใช้พลังงานไฟฟ้าได้ตลอดเวลานั่นเองครับรวมถึงโหมดขับขี่ปกตินะครับเจ้าโหมดพลังงานนี้เพิ่มขึ้นมานะครับทำให้คันนี้นะครับมีการปรับโหมดได้ถึง 8 โหมดเลยครับมาตรฐานประหยัดสปอร์ตแล้วก็พื้นหิมะถามว่าพื้นหิมะมีทำไมนะครับพื้นหิมะนี่ก็สามารถใช้ทดแทนกันว่าได้เป็น wet mode นะครับหรือว่าขับในเวลาลื่นนะครับถนนลื่นฝนตกก็สามารถเข้าถนนพื้นหิมะได้ครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจ HAVAL H6 คันนี้นะครับหรือว่า HAVAL รุ่นอื่นๆนะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Great Wall Motor ทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้นะครับต้องฝากติดตามรายการของเราได้ผ่านทางช่องทางด้านหน้าเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ